มารถอะไรนี่เคยเจอกันนี่รถคันนี้ใช่ไหมใช่ไหม
รถอะไร
มารถอะไรจ๊ะ
มาแท็กซี่
พาที่ไหน พาที่ไหนครับ
วัดระยะวังสาราม
ฮะมารถอะไรนี่เคยเจอกันนี่เออรถคันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
รถอะไร
มารถอะไรจ๊ะ
มาแท็กซี่
ไม่แท็กซี่หรอกพระที่ไหนพระที่ไหนพระที่ไหนครับ
วัดวังสาราม
พระที่ไหน
อยู่ระยะวังสารามนู่นแหละ
เหรอ
อยู่หัวโคก
ฮะ
สามโคก
สามโคก
ชาวบ้านในตลาดนะว่า สงสัยว่าหลวงพี่จะไม่ใช่พระที่ ได้แล้วบวชเรียนมาจริงหลวงพี่มีใบ ใบสุทธิไหม
อาจารย์ก็มีแต่บัตรสำรอง
ไม่ใช่ก็ใบสุทธิที่ ใบอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
สามโคก
นี่ผมขับไปให้ก็ได้มั้ง
เออใช่
นี่ตำรวจมาเหรอ
อยู่วัดอริยวงศาจริงไหม
ไม่อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าวัด แล้ววัดอริยวงศาเนี่ยเขาอยู่อำเภออะไร
สามโคก
สามโคกเดอะเบิร์ดเลยสามโคกแล้วองค์นั้นอธิษฐานอยู่ในไหนในวัดหรือนอกวัด แล้วนู่นน่ะ
นอกวัดครับ
เนี่ย ไหนดูหลักฐาน บัตรประชาชน
สี่มุมเมืองตั้งแต่ตอนเช้าประมาณหกโมงเศษๆ ก็ไปเจอพระ ปลอมที่ ลาสิกขาบทแล้วที่ในกรณีที่อยู่สำนักสงฆ์ที่ อำเภอหนองเสือก็มาบิณฑบาต นอกเวลาคือหมายถึงบิณฑบาตตั้งแต่ตอนประมาณตีสี่ไม่มีสังกัดที่แน่นอน ก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็ให้ตำรวจดำเนินการในการ แจ้งความในเรื่องของการแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ ส่วนอีกสองรูปเป็นพระจริงที่มาบิณฑบาต ที่เดียวกันก็ไม่มีสังกัดที่แน่นอนแล้วก็ พักในแหล่งที่ไม่ใช่วัดวาอารามแล้วก็ออกบิณฑบาต ก่อนเวลาซึ่งไม่มีที่การจำพรรษาเป็น เขาเรียกว่า มาแบบไม่มีที่สังกัดก็ยอมลาสิกขาไปสองรูป ก็ดำเนินการไปเรียบร้อยฝากแต่ญาติโยมถ้าอยู่ในตลาดใดก็ตามหรือตลาดสี่มุมเมืองก็ตามหรือในเขตปริมณฑลก็ดี เห็นพฤติกรรมของพระที่ออกบิณฑบาตตั้งแต่ ก่อนเวลาเพราะว่าในในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาพระจะต้องมีการจำพรรษา จะออกจากวัดได้ประมาณตีห้าสี่สิบห้า ถ้ามา ก่อนเวลานั้นก็ให้แจ้ง พระวิทยาธิการหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือยามหรือ ผู้ที่ดูแลตลาด แต่ทางนั้นเขาก็จะแจ้งมาทาง พระสงฆ์ที่เป็นเจ้าคณะตำบลในเขตตำบลนั้นๆหรือในอำเภอนั้นๆได้ทราบเราก็จะดำเนินการช่วยกันดูแลสืบต่อไป
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ